ณแนวชายฝั่งทะเลด้านตะวันออก บริเวณนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง บริษัทผลิตเหล็กบริษัทหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อตอบสนองต่อความต้องการเหล็กเส้นก่อสร้างที่สูงขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว เนื่องมาจากการขยายตัวของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคก่อสร้าง และนี่จึงเป็นที่มาของบริษัทเหล็กก่อสร้างสยามจำกัด โรงงานผลิตเหล็กเส้นก่อสร้างที่มีคุณภาพ อันตั้งขึ้นจากประสบการณ์ที่สะสมมานานของบริษัทเหล็กสยามจำกัด ร่วมกับอุดมการณ์การดำเนินธุรกิจของเครือซีเมนต์ไทย ที่จะสามารถรองรับความต้องการผลิตภัณฑ์เหล็กของตลาดภายในประเทศ ทั้งปัจจุบันและอนาคตการผลิตเหล็กเส้นก่อสร้างของบริษัทเหล็กก่อสร้างสยามจำกัด มีกระบวนการผลิตโดยสังเขปดังนี้ การหลอม จะเริ่มจากนำเศษเหล็กเข้าเตาหลอมไฟฟ้า Electric Arc Furnace และปรุงแต่งน้ำเหล็กอีกครั้งที่เตา Ladle Furnace แล้วจึงนำน้ำเหล็กไปหล่อด้วยเครื่องหล่อแบบต่อเนื่องหรือเรียกว่า ซี ซี เอ็ม ได้เหล็กแท่งเรียกว่า Billet จากนั้นนำเหล็กแท่งเข้าเตาอบแบบต่อเนื่อง เมื่อเหล็กแท่งมีอุณหภูมิตามต้องการ จะถูกลำเลียงเข้าแท่นรีดเพื่อลดขนาดให้ได้ตามที่กำหนด ผ่านลานผึ่งเย็น เข้าตัดและนับจำนวนตามลำดับ จนได้เหล็กเส้นที่มีคุณสมบัติตามมาตรฐาน การหลอมเหล็ก เริ่มจากนำเศษเหล็กจากแหล่งต่างๆทั้งภายในและภายนอกประเทศ ผ่านการคัดเลือกแบ่งเกรดเรียบร้อยแล้ว จะถูกนำไปหลอมด้วยระบบการหลอมสองขั้นตอน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีอันทันสมัย โดยทำการหลอมเศษเหล็กในขั้นตอนแรกด้วยเตาหลอมไฟฟ้าขนาด เจ็ดสิบ ตันที่เรียกว่า Electric Arc Furnace ด้วยอุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งพันหกร้อย องศาเซลเซียส และจะนำตัวอย่างน้ำเหล็กส่งไปวิเคราะห์คุณสมบัติทางเคมีด้วยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อคำนวณปริมาณของอลลอยต่างๆที่จะต้องเติม ซึ่งเมื่อเหล็กหลอมละลายได้ที่แล้วจะนำน้ำเหล็กเทใส่เบ้ารับน้ำเหล็ก โดยเทออกด้านล่างของเตาด้วยระบบ Eccentric Bottom Tapping ทำให้ได้น้ำเหล็กที่สะอาดปราศจากสิ่งเจือปน ต่อจากนั้นจะนำน้ำเหล็กมาทำการหลอมในขั้นตอนที่สอง โดยใช้ไฟฟ้าในการให้ความร้อน และกวนน้ำเหล็กด้วยเตาหลอม Ladle Furnace เพื่อช่วยส่วนผสมและองค์ประกอบสม่ำเสมอทั่วกันทั้งเบ้า รวมทั้งเติมอลลอยต่างๆลงไปเพื่อปรุงแต่งให้ได้คุณสมบัติตรงตามมาตรฐาน แล้วจึงนำน้ำเหล็กไปหล่อด้วยเครื่องหล่อแบบต่อเนื่องที่เรียกว่า Continuous Casting Machine ออกมาเป็นเหล็กแท่งเรียกว่า billet มีขนาดหน้าตัด หนึ่งร้อยสามสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งโดยกรรมวิธีการหล่อแบบต่อเนื่องนี้จะทำให้ได้เหล็กแท่งที่มีคุณภาพสม่ำเสมอและยาวต่อเนื่องกันตลอด จากนั้นจึงตัดเป็นท่อนๆตามความยาวที่ต้องการ เพื่อนำเข้ารีดเป็นเหล็กเส้นต่อไป ในการรีดเหล็กแท่งทำได้โดยนำเหล็กแท่งลำเลียงเข้าเตาอบอย่างต่อเนื่อง แล้วทำการอบที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ด้วยเตาอบระบบ Walking Hearth ซึ่งจะทำให้เหล็กได้รับความร้อนเท่าเทียมกันตลอดทั้งแท่ง เนื่องจากพื้นของเตาอบจะเคลื่อนที่เป็นจังหวะ ส่งผลให้แท่งเหล็กไม่ชิดติดกัน ทำให้สามารถควบคุมอุณหภูมิของเหล็กแท่งได้อย่างถูกต้องแม่นยำและสม่ำเสมอยิ่งขึ้น เมื่อได้อุณหภูมิตามต้องการแล้ว เหล็กจะถูกลำเลียงเข้าแท่นรีด ซึ่งมีทั้งหมด สิบแปด แท่น ด้วยระบบ Inline Non-Twist ลักษณะการรีดจะเป็นแนวตรงยาวตลอด ทำให้เหล็กไม่เกิดการคดงอ สามารถปรับขนาดได้ง่าย และได้คุณภาพที่เที่ยงตรงยิ่งขึ้น และกระบวนการสำคัญอีกขั้นตอนสำหรับการผลิตเหล็กเส้นที่ต้องการความแข็งแรงสูงอันได้แก่พวกเหล็กข้ออ้อยขนาดใหญ่ๆโดยการให้เหล็กที่ผ่านการรีดแท่นสุดท้ายแล้วผ่านน้ำที่มีแรงดันสูงขณะที่ยังร้อนอยู่ ด้วยการปรับปริมาณน้ำที่เหมาะสม ทำให้เนื้อเหล็กมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอย่างรวดเร็ว เรียกกรรมวิธีเช่นนี้ว่า Thermal Mechanical Treatment ซึ่งเหล็กที่ได้จะแกร่งมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็สามารถดัดงอง่ายเป็นพิเศษ อีกทั้งการเชื่อมต่อก็กระทำได้ง่าย และรอยเชื่อมยังแข็งแรงอีกด้วย เมื่อเหล็กผ่านการรีดจนได้ขนาดตามต้องการแล้วจะถูกลำเลียงไปยังลานผึ่งเย็นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นตัดความยาว สิบ หรือ สิบสอง เมตร หรือตามลูกค้าต้องการ เพื่อให้สอดคล้องกับงานแต่ละประเภท การนับจำนวนเหล็กจะนับด้วยเครื่องอัตโนมัติทำให้สะดวกรวดเร็ว จำนวนที่ได้ถูกต้องแน่นอน จากนั้นรวบรวมเป็นมัดเข้าด้วยกันด้วยเครื่อง Bundling Machine แล้วนำเข้ากองเก็บเพื่อรอการจำหน่ายต่อไป เหล็กเส้นที่ผลิตด้วยกระบวนการผลิตดังกล่าวข้างต้นอันได้แก่เหล็กเส้นกลม และเหล็กข้ออ้อย เหล็กเส้นกลมชั้นคุณภาพ เอส อาร์ ยี่สิบสี่ เหมาะสำหรับงานก่อสร้างขนาดเล็กและขนาดกลางทั่วไป ซึ่งทางบริษัททำการผลิตตั้งแต่ เก้า มิลลิเมตร สิบสอง มิลลิเมตร สิบห้า มิลลิเมตร และ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนเหล็กข้ออ้อยชั้นคุณภาพ เอส ดี สี่สิบ เหมาะสำหรับงานโครงสร้างขนาดกลางและขนาดใหญ่ ซึ่งบริษัททำการผลิตตั้งแต่ สิบ มิลลิเมตร สิบสอง มิลลิเมตร สิบหก มิลลิเมตร ยี่สิบ มิลลิเมตร ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ยี่สิบแปด มิลลิเมตร สามสิบสอง มิลลิเมตร และ สามสิบหก มิลลิเมตร เอส ดี ห้าสิบ เหมาะสำหรับงานโครงสร้างที่ต้องการใช้เหล็กขนาดใหญ่และมีกำลังดึงสูงเป็นพิเศษ ซึ่งทางบริษัททำการผลิตตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร สามสิบสอง มิลลิเมตร สามสิบหก มิลลิเมตร และ สี่สิบ มิลลิเมตร การควบคุมคุณภาพในทุกขั้นตอนการผลิต นับเป็นหัวใจสำคัญของการผลิต ดังนั้นทางบริษัทจึงได้นำคอมพิวเตอร์สมัยใหม่มาควบคุมกระบวนการผลิตเกือบทุกขั้นตอน ทำให้ผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อบลสตราช้าง ได้คุณภาพสูงสุดตรงตามมาตรฐานอุตสาหกรรม กอบกับช่างผู้ชำนาญงานจากบริษัทเหล็กสยามจำกัด ขอให้คำแนะนำและปรึกษาทางเทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนได้นำระบบ Total Quality Commitment มาใช้ควบคุมคุณภาพอีกด้วย ด้านการบริการลูกค้า นอกจากบริษัทจะผลิตผลิตภัณฑ์เหล็กที่มีคุณภาพสูง สนองตอบความต้องการของลูกค้าแล้ว บริษัทยังได้เน้นถึงเรื่องความสะดวกรวดเร็วในการขนส่งสินค้าไปยังลูกค้า เนื่องจากทำเลที่ตั้งของบริษัทเอื้อประโยชน์ต่อการคมนาคมเป็นอย่างยิ่ง ทั้งทางรถยนต์และทางเรือ โดยขนถ่ายผ่านท่าเรือที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด บริษัทตระหนักถึงสภาพแวดล้อมโดยรอบบริเวณโรงงานเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้ บริษัทจึงได้จัดทำระบบกำจัดฝุ่นที่มีประสิทธิภาพสูง โดยจะดูดฝุ่นทั้งจากทางตรงที่เกิดจากการหลอมเหล็ก และสภาพแวดล้อมรอบๆบริเวณเตาหลอม ผ่าน canopy hood ที่ติดตั้งอยู่เหนือบริเวณหลังคาเตาหลอม ฝุ่นจะถูกดูดไปรวบรวมไว้ใน baghouse หรือถุงกรองฝุ่น แล้วจึงปั้นให้เป็นเม็ดเพื่อกำจัดต่อไป ส่วนทางด้านการบำบัดน้ำเสียจะใช้ระบบการตกตะกอน โดยน้ำเสียทั้งทางตรงและทางอ้อม จะส่งมายังบ่อตกตะกอน จากนั้นน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วจะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป เช่นการรดน้ำต้นไม้บริเวณโรงงาน เป็นการช่วยรักษาสภาวะแวดล้อมให้ปราศจากมลภาวะ ด้วยเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ ด้วยกำลังการผลิตเหล็กรวม สามแสน ตันต่อปี และด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพเยี่ยมบนสัญลักษณ์บลสตราช้าง บริษัทเหล็กก่อสร้างสยามจำกัด จะร่วมสรรสร้างผลิตภัณฑ์ ควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย ให้เจริญรุดหน้าต่อไป ภายใต้ปณิธาน การดำเนินธุรกิจและอุดมการณ์ที่มุ่งมั่นพัฒนาตลอดมาของเครือซีเมนต์ไทย